เงินนะครับ หน้าเมื่อกี้คือหน้าของบนกระดาษเรื่องของตัวเลขต่างๆในแง่ของพลังดอกเบี้ยทบต้นนะครับคราวนี้มาดูเรื่องของถ้าเทียบกับสิ่งที่เรา วางแผนให้กับลูกค้าคือ สินค้าทางการเงินตราสารทางการเงินนะครับก็ขอจับรายงานที่ ดึงจาก ตลาดการเงินอเมริกานะครับเขาก็จะพบว่าในแง่ของ ตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับในตลาดอเมริกาก็คือเป็นตลาดการเงินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็ เส้นสี เส้นซ้ายมือนะครับก็จะเส้นทึบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตลาดหุ้นนะครับแล้วก็เส้นสีเขียวเนี่ยบล็อกกราฟสีเขียวเนี่ยก็จะเป็น ตัวของตราสารหนี้นะครับเส้นสีน้ำเงินก็เป็นพันธบัตรรัฐบาลนะครับเส้นสีม่วงก็จะเป็นเรื่องของอัตราผลตอบแทนเงินฝาก ที่อเมริกานะครับก็พบว่าในเฉลี่ย10ปีนะครับเฉลี่ย20ปีเฉลี่ย50ปีหรือตั้งแต่ก่อตั้งตลาดหุ้นอเมริกานะครับก็ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปี จากการลงทุนนะครับทั้ง4ตราสารเงินนี้นะครับก็จะพบว่า หุ้นตราสารทุนนะครับ ชนะเสมอในระยะยาวนะครับไม่ว่าจะวัดเฉลี่ยช่วงไหนแต่ต้องวัดกันยาวๆนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยชนะเสมอนะตราสารหนี้ให้ผลตอบแทนน้อยกว่าหุ้นแต่มากกว่าเงินสดตราสารหนี้ก็มีบางช่วงที่ผันผวนมีช่วงติดลบนะครับแต่เงินสดนี่แพ้เงินเฟ้อตลอดทุกระยะเวลานะครับดังนั้นข้อมูลดังกล่าวก็สรุปว่าในแง่ของการลงทุนนะครับถ้าเรายึดถือการกลยุทธ์การลงทุนระยะยาวเนี่ยนะครับยังไงซะการลงทุนในหุ้นหรือการลงทุนในตราสารทุนเนี่ยก็ ยังเป็นการลงทุนที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับที่จะสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว โดยที่ถ้าถือเงินสดให้ต่ำกว่าเงินเฟ้อแน่นอนนะครับแล้วก็ ในระยะยาวก็อาจจะมีในระยะสั้นอาจจะมีความผันผวนในส่วนของตราสารทุนบ้างนะครับแต่ถ้าเกิดนักลงทุนมีความเข้าใจหลักการของการลงทุนเพื่อความมั่นคงระยะยาวเนี่ยก็จะทำให้ได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยที่มากกว่าตราสารทางการเงินอื่นๆนะครับ โอเคคราวนี้มาดู จากกราฟดอกเบี้ยทบต้นเมื่อกี้นะครับบนกระดาษ มาดูเรื่องของแบบจำลองที่เขาทำแบบจำลองจริงนะครับในส่วนของการ DCA ในตลาดหุ้นอเมริกานะครับเพราะเมื่อกี้เราก็ดูแล้วว่าตลาดหุ้น ระยะยาวเฉลี่ยแล้วเนี่ยให้เป็นตราสารทางการเงินที่ให้ผลแทนที่มากกว่าตราสารหนี้นะหรือพันธบัตรรัฐบาลนะ หรือเงินฝากอยู่แล้วนะครับตัวอย่างนี้ก็คือถ้าเกิดมีการ DCA นะครับลงทุนปีละ 10,000 ดอลลาร์นะ 10,000 ดอลลาร์ ในตลาดหุ้นอเมริกา S&P 500 นะครับก็ตั้งแต่ปี 1999 จนกระทั่งถึงปี 2024 ประมาณ 25 ปีนะครับก็จะพบว่าจริงๆในความเป็นจริงอ่ะตลาดทุนเนี่ยตลาดหุ้นมันก็มีความผันผวนในแต่ละปีนะครับ บางปีก็ตัวแดงใช่ไหมครับเนี่ยตัวแดงนะครับ ตัวแดงเนี่ยติดลบ แต่เขียวก็มีนะครับ แต่จากบทวิเคราะห์ย้อนอดีตที่ผ่านมา ปีที่เขียว 7-8 ปีก็มากกว่าปีที่แดงนะครับ แต่ทั้งหมดก็เป็นความผันผวนนะครับความผันผวน แต่ถ้าเกิดเรา DCA นะครับไปเรื่อยๆนะปีที่ตลาดหุ้นบวก มันก็จะมีพลังของดอกเบี้ยทบต้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ พอมาเคยปีที่ลบอย่างปี 2008 เนี่ย ลบถึงตลาดลบถึงลบ 38% นะ แต่นึกภาพไหมครับ มันมีการบวกเพิ่มพูนพลังดอกเบี้ยทบต้นจากเงินลงทุนเนี่ยมา 4 5 ปี 7 ปีมากพอแล้ว พอมันมากมากๆเนี่ย และถ้าตลาดมันลบปีไหนก็แล้วแต่มันลบจากสิ่งที่มันกำไรมากๆ ลงมานิดหน่อย นะครับ จากนั้นปี 2 ปีตลาดกลับมาปกติ มันก็มีการเพิ่มพูนเรื่องของเงินลงทุนเข้าไปจากการ DCA นะครับ ดังนั้นก็จะพบว่า ในเฉลี่ยเวลา 25 ปีนะครับ DCA เดือนละหมื่น25 ปีก็คือ 250,000นะครับ เงินของ เรา 250,000 ลงปีละ 10,000 ดอลลาร์ทุกปีทุกปี เงินของเรา 250,000 ดอลลาร์นะครับ พอปี 25 ปีต่อมาเนี่ย เราได้เป็นเจ้าของ มูลค่าเงินลงทุนเนี่ย 939,598 ดอลลาร์นะครับ เพิ่มขึ้นเกือบ 4 เท่าตัวนะครับ เฉลี่ยแล้วเนี่ยใน 25 ปีก็ได้รับผลตอบแทนประมาณ 9.7%เฉลี่ยต่อปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็บทสรุปข้างบน 3 บรรทัดที่เป็นตัว อักษรตัวถูกสีเขียวนะครับ อย่างมันก็สอดคล้องกับทฤษฎี factor 3 factor ของดอกเบี้ยทบต้นก็คือยิ่งเงินลงทุนมาก ตอนทวีคูณยิ่งเยอะนะครับ DCA ตอนหลังเนี่ยก็คือจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ใน อัตราผลตอบแทนที่สูงนะครับ ก็จะเป็นตัวเร่งแม้ว่าอาจจะมีความผันผวนในบางช่วงนะครับ แต่ระยะยาวผลตอบแทนที่สูงต่อปีนะครับ ในปีปกติของตลาดหุ้นเนี่ยก็จะยิ่งช่วยเพิ่มทวีคูณมูลค่าเม็ดเงินลงทุนในส่วนของเงินที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ระยะเวลาครับยิ่งเริ่มต้นเร็วเนี่ยมีเวลาลงทุนนานก็แม้เจอปีที่ลบบ้างนะครับ แต่ระยะยาว กราฟก็ยังเป็นขาขึ้นเสมอนะครับ นี่คือเรื่องของตลาดทุน ซึ่งมันก็จะมีตัวอย่างหุ้นตลาดหุ้นจีน ตลาดหุ้นแม้กระทั่งของเมืองไทยเองนะครับ ถ้าจับที่ 15 ปี 20 ปีขึ้นไป มันก็แนวโน้มก็คือบวกมากกว่า 5-6% นะครับต่อปีนะ โอเค พอเรามาเข้าใจเรื่องของการทบต้นแล้วเนี่ย ตารางนี้ก็จะยิ่งชัดเจนไปว่าเทียบกันนะครับ แค่เราเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในระบบ นะครับ จาก 2% เป็น 4% คือเพิ่มแค่ปีละ 2% เนี่ย พลังดอกเบี้ยทบต้นมันจะแสดงคุณค่าชัดเจนในปีต่อๆมานะครับ ตัวอย่างนี้คือเงินต้นแค่ 100,000 บาท นะครับ ตารางซ้ายมือนะครับคือ ทบต้น 2% นะครับเงินต้น 100,000 บาทเนี่ยจะได้ผลตอบแทนในปีที่ 20 บนผลตอบแทน 2% ต่อปีเนี่ยก็คือจะได้อยู่ 148,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเราปรับแค่ปรับผลตอบแทนจาก 2% เป็น 4% ทุกปีทุกปี ตารางต่อมาคือ 4% ทุกปีนะครับทบต้นทบต้นเงินต้น 100,000 บาทครับ มันก็ผลลัพธ์ก็จะได้ 219,000 กว่าบาทนะครับ ซึ่งเราจะพบว่า แค่เฉลี่ย 4% ต่อปีเนี่ยนะครับก็เงินต้น 100,000 เนี่ย กำไร ได้มา 201,000 เนี่ยก็คือเงินต้น 100,000 กำไร 119,000 บาท ส่วนของกำไรมากกว่าเงินต้นด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าเกิด เรา ตาราง 2% เงินต้น 100,000 บาทก็กำไรแค่ 40,000 กว่าบาทนะครับดังนั้นการแค่เพิ่มผลตอบแทน 2-3% อยู่บนพื้นฐานของการรับดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยผลลัพธ์จะเห็นยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีกนะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับแบบประกันสะสมทรัพย์ทั่วไปนะครับปัจจุบันนี้ในท้องตลาดที่การันตีเนี่ยถ้าไม่นับแบบประกันโตเกียวมารีนะครับ IRR เฉลี่ยก็ประมาณเปอร์เซ็นต์ 2% เท่านั้นเอง นะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าเน้น ออมกรมธรรม์ รายสามัญทั่วไปก็จะได้รับผลตอบแทนที่ อยู่ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดลูกค้าสามารถเข้าถึงเรื่องของ ผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยระยะยาวต่อปี 4-5% ต่อปีได้เนี่ยลูกค้าก็จะได้รับผลลัพธ์ที่มันมากกว่าชัดเจนในส่วนกำไรอาจจะมากกว่าเงินต้นที่ลูกค้าเคยสะสมมาด้วยซ้ำนะครับ อันนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ หลักการของการเติมเงินเพิ่มเงินเนี่ยก็มีได้2รูปแบบรูปแบบแรกก็คือมีเงินก้อน วางไว้เลย top up ไว้เลยในปีนั้นๆแล้วก็วางเงินก้อนนี้ อยู่ในอัตราผลตอบแทนดอกเบี้ยทบต้นไปตลอดนะครับวิธีที่2คือการ DCA ครับก็คือค่อยๆเติมเงินในแต่ละปีแต่ละปีเฉลี่ยแต่ละปีมีมากมีน้อยก็โยนเข้าไปอย่างสม่ำเสมอสร้างระเบียบวินัยในการเติมเงินในระบบในแต่ละปีนะครับดังนั้นตัวอย่างเนี้ย ก็คือ การวางเงิน 200,000 ตอนแรก พร้อมกับมีการ DCA ปีละ 120,000 ทุกปีทุกปีต่อเนื่องนะครับนั้นในกรอบที่การวางแผนการลงทุนของคุณลูกค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือจะใช้เงินต้น 2.6 ล้าน นะครับ จะใช้เงินต้น 2.6 ล้านครับก็คือ 200,000 ตอนแรกและปีละ 120,000 20 ปี2 ล้าน 4 บวก 200,000 ตอนแรกกลายเป็นเงินต้น2 ล้าน 6นะครับอยู่ในผลลัพธ์ที่อัตราดอกเบี้ย 6% ครับ ต่อเนื่อง 20 ปี พลังของดอกเบี้ยทบต้นจากเงินต้นตอนแรก 200,000 และ DCA ปีละ 120,000 ทุกปีเนี่ยนะครับเงินต้น2 ล้าน 6ที่ออกจากกระเป๋าของคนคนนี้ พอครบปีที่ 20 เขาเป็นเจ้าของ กองทุนมูลค่า5,175,000 กว่าบาทกว่าดอลลาร์เลยนะครับ ในกราฟ นี่เห็นภาพถึงพลังดอกเบี้ยทบต้นที่กำไรมากกว่าเงินต้นที่เขาลงด้วยซ้ำนะครับ ตัวสีน้ำเงินก็คือเรื่องของเงินทุนก้อนแรก 200,000 ตัวสีเขียวคือปริมาณเม็ดเงินที่เขา DCA ดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนนี้คือส่วนที่เขาลงทุน ส่วนสีแดงคือส่วนของกำไรนะครับจะพบว่าหลังจากปีที่ 20 เป็นต้นไปเนี่ยส่วนกำไรเนี่ยก็คือจะเผลอๆมากกว่า น่าจะมากกว่าเงินต้นต้นทุนด้วยซ้ำนะครับแล้วก็จะยิ่งมากไปเรื่อยๆเป็น exponential ขึ้นไปนะครับนี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งจะมีการ อย่างโตเกียวบิยอนเราก็จะมีการ top up เงินก้อนเข้าไปในระบบ รวมถึงการ DCA คือจ่ายเบี้ยประกันรายปี ทุกๆ ปีอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะทำให้มีเงินลงทุนส่วนหนึ่ง แล้วก็อยู่บนผลตอบแทนในกรมธรรม์ผ่านกองทุนรวมที่ก็จะเพิ่มพูนในแง่ของเพิ่มพลังดอกเบี้ยทบต้นอยู่ในกองทุนรวมในกรมธรรม์ครับ คราวนี้มาดูเรื่องของหลักการนะครับ หลักการการลงทุนเพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืนนะครับ ก็ผมก็แนะนำมีอยู่ 3 องค์ประกอบหลัก ที่ต้องทำควบคู่กันนะครับ หลักการการลงทุนเพื่อความมั่นคงอย่างยั่งยืน ข้อแรกครับ long term investment ถ้าเราอยากจะได้ผลลัพธ์การลงทุนที่มั่นคงยั่งยืนเนี่ย ข้อแรกสำคัญมากนะครับ ก็คือระยะเวลาลงทุน ก็จะมีการวิจัยค้นพบว่าถ้าเราอยู่ในตลาดทุน แค่1ปีนะครับ เส้นสีเขียวคือ กองทุนตลาดทุนก็คือกองทุนรวมที่ลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ เส้นสี น้ำเงินนะครับก็คือกองทุนตราสารหนี้นะครับ กองทุนพันธบัตรนะส่วน กราฟสีเทาเนี่ยก็จะเป็นกองทุนผสมตราสารทุนตราสารหนี้นะผสมกันนะครับ60-40นะครับ แต่เราดูสีเขียวเป็นหลักก็ได้นะครับ ถ้าเราอยู่ในตลาดหุ้น 1 ปี เราอาจจะเจอผลตอบแทน 52% ก็ได้ อาจจะเจอติดลบ 37% ก็ได้ นะครับ แต่ factor ที่สำคัญคือการอยู่ในตลาดให้นานนะครับ ยิ่งอยู่นานความผันผวนยิ่งต่ำ และเราจะได้ผลตอบแทนที่มั่นคงระยะยาวนะครับ อยู่ 5 ปีอยู่ 10 ปี หรืออยู่ 20 ปี ยิ่งถ้าอยู่นานขึ้น ไอ้ส่วน ผันผวนตรงนี้มันจะมีความแคบลง มีความแคบลง โอเคครับ ยิ่งอยู่นานเราจะไม่ได้เจอผลตอบแทนเฉลี่ย 52% ต่อปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการอยู่แล้ว เราต้องการความมั่นคงนะครับ ดังนั้นเนี่ยระยะยาว 20 ปีขึ้นไป เราก็อาจจะมีผลตอบแทนเฉลี่ยที่ประมาณ 6-18% ขึ้นอยู่กับการจัดสรรบริหารพอร์ตกองทุน เชิงลึก ในการลงทุนในแต่ละปีเฉลี่ยในระยะยาวอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรายิ่งอยู่นานความผันผวนยิ่งต่ำนะครับ แล้วก็ระยะยาวเนี่ยแทบจะไม่ได้เจอ กองทุนหรือผลประกอบการที่มันติดลบนะครับ ถ้าเราอยู่นานมากพอนะครับ10 ปีขึ้นไปนะครับ ดังนั้น long term investment นะครับ ปัจจัยแรกเลยนะ ปัจจัยที่2ครับ เรื่องของการกระจายการลงทุนนะครับระยะยาวเมื่อกี้เราดูแล้วระยะยาวยิ่งถือยิ่งเงินอยู่ในตลาดนานเท่าไหร่ความผันผวนยิ่งต่ำนะครับแต่ประเด็นนี้เรื่องของ asset allocate เนี่ยนะครับหลักการการกระจายการลงทุนเนี่ยมันจะช่วยลดความผันผวนนะครับในระหว่างปีที่เราบริหารพอร์ตนะดังนั้น ในแต่ละปีเฉลี่ยย้อนหลังไป5ปี10ปี20ปีเนี่ย นะครับไม่มี กองทุนหรือตลาดหุ้นไหน ที่จะ ผลประกอบการดีตลอดเวลานะครับมันก็มีช่วงดีกับปีที่ไม่ดีนะครับดังนั้นการที่วันนี้เรามีเงิน 100% เนี่ยเราอาจจะกระจาย กองทุนรวม 3-5 กองทุนนะครับกองทุนที่ไปเล่นในตลาดหุ้นอเมริกากองทุนที่เล่นหุ้นในตลาดหุ้นเอเชียหุ้นไทยหุ้นเวียดนามหุ้นยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งว่าบางส่วนไปลงทุนในกองทุนรวมทองด้วยนะครับอันนี้ก็เราพยายามกระจายกองทุนรวมให้มีความมั่นคงนะครับก็จะช่วยลดความผันผวนได้นะครับเพราะบางกองทุนบางตลาดดีก็ช่วยเสริมบางตลาดไม่ดีมันก็หน่วงเสริมกันทำให้ผลตอบแทนในพอร์ตของเราเนี่ยมันมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ ประเด็นที่3ครับหลักการของการ DCA ครับวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่องจะช่วยสร้างผลตอบแทนระยะยาวที่โดดเด่นขึ้นมาครับการที่เรา ลงทุนแบบไม่จับจังหวะนะครับสร้างวินัยในการ DCA ลงทุนสม่ำเสมอนะครับ เขาเคยทำเทียบรายงานให้ดูว่าการวินัยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันสามารถได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่า การลงทุนแบบเก็งกำไรและจับจังหวะนะครับเพราะเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ว่าตลาดมันจะดีมันจะแย่ได้ตรงเป๊ะทุกวันได้นะครับดังนั้นกราฟตัวนี้ก็จะเป็นภาพในภาพรวมว่า ซ้ายสุดเลยถ้าเกิดเงินเราอยู่ในตลาดไม่ต้องจับจังหวะนะครับแต่หลักการของ DCA คือวินัยในการลงทุนโดยที่ระหว่างทางอาจจะมีการสับเปลี่ยนหรือว่าปรับพอร์ตการลงทุนได้แต่เรายังอยู่ในตลาดตลอดเวลาเนี่ยก็จะสร้างผลตอบแทนระยะยาวได้มากขึ้นเพราะเงินเราอยู่ในตลาดที่พร้อมที่เราจะรับวันดีๆของตลาดหุ้นนะครับถ้าตลาดมันดีดตัวขึ้นมาเงินเราก็ยังอยู่แล้วก็สวิงขึ้นไปตามพลังดอกเบี้ยทบต้นแต่ถ้าเกิดมันมีการพลาดสักวันหนึ่ง นะครับเงินเราก็จะเสียโอกาสพอกลับมาที่ตลาดแล้วก็เงินเราก็น้อยก็จะสู้ แท่งเขียวไม่ได้นะครับเพราะอยู่ในตลาดนานกว่านะครับถ้าเราพลาดไป5วันเนี่ยเงินเราก็จะลดลงนะครับระยะยาวนะครับผลลัพธ์ของกองทุนเราก็จะลดลงถ้าพลาด10วันถ้าพลาด15วันนะครับดังนั้นเฉลี่ยแล้วเนี่ย Key of Success ก็คือเรื่องของวินัยในการลงทุนอย่างต่อเนื่องก็จะสร้างการเติบโตในระยะยาวด้วยกันนะครับ ดังนั้นหลักการผมสรุปเป็น 3 หลักการที่เราต้องทำควบคู่กันนะครับในการบริหารพอร์ต ในกรมธรรม์นะครับก็คือเรื่องของ long term investment นะครับ asset allocate แล้วก็การ DCA นะครับซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับพฤติกรรมหรือการวางแผนในกรมธรรม์ของ โตเกียวบิยอนนะครับก็คือกรมธรรม์โตเกียวบิยอนก็จะต้องถือครอง10กว่าปีขึ้นไปนะครับและข้อดีของเราก็คือเราไม่หัก เรื่องของค่า premium charge ด้วยนะครับโดยที่ระหว่างทางเราวางแผนสร้างความคุ้มครองให้กับลูกค้านะครับด้วยโตเกียวบิยอนลูกค้าก็ได้สะสมหน่วยลงทุนระยะยาวนะครับและระหว่างปีนะครับเรากระจายกองทุนรวมอย่างเหมาะสม 3-5 กอง 6 กองนะครับเพื่อลดความผันผวน เราคงไม่ได้แบบเล่นแบบสุดโต่งกองทองดีกำไร 40% ต่อปีเราลงกองเดียวไปเลยมันก็จะมี ความเสี่ยงเรื่องความผันผวนตรงนี้แหละนะครับดังนั้น ถ้าเกิดช่วงไหนทองภาวะหมีนะครับไม่ใช่กระทิงนะภาวะหมีมันนิ่งๆเนี่ยเราก็จะเสียโอกาสนะครับและถ้าเกิดมันย่อตัวลงมาเราลงทองแค่ลงทุนกองทุนเดียวเนี่ยก็จะมีความผันผวนตรงนี้แหละนะครับแต่ถ้าเกิดเราลง 3-5 กองทุนขึ้นไปก็จะทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ มันมีความมั่นคงมากขึ้นในพอร์ตของเรานะครับ asset allocate ก็สำคัญแล้วก็การที่เรามีวินัยการเติมเงินใหม่เข้าไปอย่างสม่ำเสมอเนี่ย ถ้าเกิด ตลาดทุนหรือกองทุนรวมเราดีเราเติมเงินใหม่เข้าไปมันก็เป็นการเพิ่มเงินในระบบสร้างพลังดอกเบี้ยทบต้น แต่ถ้าเกิดกองทุนอยู่ในภาวะตลาดที่ไม่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรครับ ในกรมธรรม์เราสามารถที่จะโยกเป็นตราสารเงินได้ตราสารตลาดเงินได้ก็เงินเราก็ปลอดภัยแล้วก็เติมเงินใหม่เข้าไปแล้วพอตลาดมันย่อตัวเนี่ยเราก็โยกจากกองตลาดเงินเนี่ยเข้ามาซื้อ กองทุนรวม กองทุนรวมตราสารทุนเราก็จะได้หน่วยลงทุนที่มันมากขึ้นเพราะเราซื้อของถูกนะครับแล้วพอตลาดมันดีดตัวขึ้นไปเราก็สามารถที่จะจัดสรรต่างๆได้หรือแม้กระทั่งว่าบางทีเราไม่สับเปลี่ยนกองนะครับเราก็ถือไปเรื่อยๆแล้วก็เติมเงินเข้าไปในระบบในปีที่ตลาดไม่ดี เงินใหม่ที่เข้ามาซื้อเนี่ยก็จะได้มูลค่าหน่วยลงทุนที่มันมากขึ้นนะครับแล้วก็จากนั้นตลาดมันก็ดีดตัวขึ้นก็เงินทั้งหมดก็สามารถที่จะเติบโตต่อไปในตลาดที่เรายังอยู่นะครับ ในลงทุนต่อไปนะครับ คราวนี้เรามาดูดีกว่านะครับว่า Unit Link คืออะไรนะครับกรมธรรม์ Unit Link ลูกค้ามักจะถามว่าเอาเงินไปลงทุนที่อื่นก็ได้นะครับตามบลจ.ต่างๆแต่การลงทุนผ่านบลจ.ทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้ความคุ้มครองนะครับ Unit Link ก็คือลูกค้าถ้าทำผ่าน กรมธรรม์ Unit Link หรือว่า ILP เนี่ย ลูกค้าจะได้ ในคุณค่าอยู่2ส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนของ